นี่คือ Mechanical Keyboard จากแบรนด์ อาร์ เค รุ่น S เก้าสิบแปด คีย์บอร์ดตัวจบสำหรับสายจับโต๊ะคอมครับ จริงๆต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าช่องผมเนี่ยไม่เคยรีวิวคีย์บอร์ดมาก่อนนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้ mechanical keyboard เนี่ยใช้แบบไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะฮะ ก็คือใช้ในฐานะ customer คนหนึ่งที่ชอบในการพิมพ์ แล้วก็ชอบในการจัดโต๊ะคอมเฉยๆครับ แต่ว่าพอดีคีย์บอร์ดตัวเก่าของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วครับ ใช้งานมาเป็นระยะเวลากว่า สาม ปีแล้วครับ นั่นก็คือตัว อาร์ เค เหมือนกันครับ แต่เป็น อาร์ เค รุ่น ร้อย ครับ ซึ่งเป็นคีย์บอร์ดที่ผมถูกใจมากๆนะฮะ ถ้าเกิดใครที่มาถามผมเรื่องคีย์บอร์ดเนี่ย ผมก็มักจะแนะนำ RK ร้อย ตลอดเลยครับ เพราะว่ามันเป็นคีย์บอร์ด full size นะฮะ ที่มีตัว numpad มาให้ เราไม่จำเป็นต้องมาพิมพ์เลขโดยการกด shift อะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นผมไม่ชอบนะ ผมก็เลยชอบเป็นแบบ full size มากๆครับ แต่ว่าบังเอิญว่าตัวนี้มันก็อายุมากแล้วครับ ก็เลยอยากจะซื้อตัวใหม่สักทีหนึ่งนะฮะ เอาตรงๆก็คืออยากได้ใหม่นั่นแหละ ก็เลยไปจัดมาเป็น อาร์ เค เหมือนกันครับ เพราะว่าเราไว้วางใจในแบรนด์นี้ละ ใช้มา สาม ปีแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ เราก็เลยจัดมาเป็น อาร์ เค อีกรุ่นหนึ่งครับ ที่ผมเพิ่งไปเห็นมา แล้วมันก็มีความน่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือเจ้า RK-S เก้าสิบแปด ตัวนี้ครับ ซึ่งเจ้า เอส เก้าสิบแปด เนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ของทาง อาร์ เค เขาเลยนะฮะ เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานครับ ซึ่งสิ่งที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็มีเหตุผลอยู่ สอง ข้อครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ข้อแรกเลยนะครับที่ผมตัดสินใจซื้อเจ้า RK-S เก้าสิบแปด ตัวนี้เนี่ยคือมันเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size ครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยใช้งานในการตัดต่อวิดีโอนะฮะ แล้วก็ใช้เล่นเกมบ้างครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราใช้คีย์บอร์ดเนี่ย อย่างการใช้งาน RK ร้อย ตัวเก่าเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็น full size ก็จริงครับ แต่ว่ามันเป็น full size ที่ค่อนข้างที่จะเบียดเข้ามาครับ เพราะว่ามันต้องการดีไซน์ที่สวยใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเทียบกันเห็นง่ายๆเลยเห็นไหมครับตรงเนี้ยว่าเรื่องของปุ่ม numpad พวกเนี้ย แล้วก็มีปุ่มลูกศรแยกตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยมันจะติดติดกันเลยครับ เลขศูนย์ก็จะเล็กกว่าด้วย ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าในการใช้งานในการวางมือเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดนะฮะ แต่จริงๆมันมันก็ถนัดนะ ใช้งานมานานมากๆแล้วแหละ จนถนัดไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อใหม่ได้เนี่ย ผมก็เลยขอเลือกซื้อเป็นตัว full size ที่เป็น full size จริงๆดีกว่านะฮะ อันนี้เป็นเหตุผลข้อแรกครับในการใช้งานของผมเนาะซึ่งเหตุผลข้อที่สองนะฮะ คือเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากคีย์บอร์ดทั่วไปครับ ตรงที่ด้านมุมขวาบนเนี่ยเขาจะมีเป็น panel เล็กๆที่มีจอ แอล อี ดี มาให้ครับ ซึ่ง panel นี้เนี่ยก็จะมีเป็นเหมือน Dial เล็กๆด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถ customize ทำอะไรได้หลายอย่างครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณเปิดคีย์บอร์ดตัวนี้ขึ้นมานะครับ จอตัวนี้มันก็จะติดขึ้นมาด้วยแบบนี้ แล้วพอมันติดขึ้นมาเนี่ย จอนี้มันจะแจ้งสถานะทุกอย่างเลยครับ บอกว่าตอนนี้เวลากี่โมงคุณใช้แบตเตอรี่ไปแล้วเท่าไหร่อะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบแล้วนะ เพราะมันมีจอใช่ แล้วก็มี Dial ที่สามารถบังคับจอตรงนี้ได้ ซึ่งเจ้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูนะฮะในการแบบตั้งค่าคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ โดยใช้ Dial เล็กๆเนี่ยหมุนไปครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่าการเชื่อมต่อ ว่าจะต่อบลูทูธต่อ wireless หรือต่อ ยู เอส บี หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการปรับสีของคีย์บอร์ดเนี่ยก็สามารถทำได้หมดครับ แต่ความเจ๋งของมันจริงๆแล้วคือมันสามารถ customize เอาภาพเราเอา GIF ในอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ใส่เข้าไปได้ครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะใส่เป็นโลโก้ช่องเอาไว้แบบนี้เลย เห็นไหมฮะ วิธีทำก็ง่ายมากๆครับทุกคน แค่ทุกคนเนี่ยเอาภาพเคลื่อนไหว หรือว่าภาพนิ่งของคุณเนี่ยไปแปลงเป็นไฟล์ GIF เราก็จะสามารถใส่เข้าไปในคีย์บอร์ดตัวนี้ได้ ผ่านโปรแกรมที่มีให้โหลดหน้าเว็บ อาร์ เค เลยครับ โดยถ้าเกิดคุณใส่เป็นไฟล์ GIF เนี่ยมันจะเล่นวนต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ โดยที่ไม่มีวันหยุดบอกได้เลยครับว่าสายจัดโต๊ะคอมเนี่ยถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับอย่างที่บอกไปใช่ไหมครับว่า Dial ตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุมจอเป็นหลัก แต่ว่านอกจากนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณเชื่อมคีย์บอร์ดตัวนี้กับคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย Dial ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการควบคุมเพิ่มลดเสียงของคอมพิวเตอร์ของคุณด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่คิดว่าไอ้ Dial ตัวนี้เอามาแค่การตั้งค่าคีย์บอร์ดเนี่ยน่าเสียดายนะใช้งานน้อยเกินไปหรือเปล่า ไม่เลยครับ มันใช้ปรับลดเสียงได้ด้วยครับ ซึ่งแน่นอนว่าการเพิ่มลดเสียงเนี่ยคุณใช้งานในทุกๆวันแน่นอนครับ เจ้าคีย์บอร์ด RK-S98 ตัวนี้นะฮะ จะมีสีอยู่ สี่ รุ่นครับ อย่างรุ่นที่ผมใช้ตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Sky Blue ครับ แล้วก็จะมีสี K Green Lavender Purple แล้วก็ Turquoise Green ครับ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกันทั้ง Keycap ทั้ง Body แล้วก็ทั้งตัว Dial เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกคนเลือกกันตามความเหมาะสมของโต๊ะคอมคุณได้เลย แล้วคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Windows iOS แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบเสียบสาย Wireless หรือจะเชื่อมบลูทูธก็ได้ฮะ โดยสามารถเชื่อมต่อคีย์บอร์ดตัวนี้ได้พร้อมกันถึง สาม ช่องสัญญาณเลยครับ ถ้าเกิดใครเนี่ยเปลี่ยนอุปกรณ์ไปมาบ่อยๆเนี่ยเรื่องนั้นก็จะไม่ใช่ปัญหาเลยครับ และด้วยความที่เป็น mechanical keyboard เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกสีปุ่มกดหรือว่าสีของสวิตช์นะฮะว่าเราจะใช้แบบไหน ซึ่งทาง อาร์ เค เนี่ยเขาจะมีให้เลือก สาม แบบครับ ก็คือ Blue Switch Brown Switch แล้วก็ Chartreuse Switch นะฮะ ซึ่งเป็นสวิตช์ที่อัปเกรดมาจากรุ่น Red Switch ฮะ เสียงและ feeling จะคล้ายๆกัน แต่ว่าให้ความแข็งแรงและทนทานมากกว่า Red Switch นั่นเองครับ โอเคมาดูที่โหมดไฟกันบ้างครับ ถ้าเกิดเรามาเลือกที่ตรง Dial เนี่ย เราจะมีโหมดไฟให้เลือกอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็จะมีเนี่ยเป็นตัวของ อาร์ จี บี หรือว่าสีใดสีหนึ่งไปเลยนะฮะ เราก็สามารถหมุนเลือกได้ว่าเราอยากใช้แบบไหน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแค่การเลือกแบบเบื้องต้นนะครับ แบบที่ยังไม่มีเอฟเฟกต์ครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะใช้แบบที่มันมีเอฟเฟกต์เนี่ย ก็ให้เลือกไปที่คำว่าเอฟเฟกต์ครับ เลือกได้เลยว่าคุณชอบเอฟเฟกต์แบบไหน แล้วก็มาถึงเรื่องที่ทุกคนรอคอยครับ นั่นก็คือเรื่องของจอกับ Dial นั่นเองครับ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันสามารถใส่รูปกับใส่ GIF ได้ใช่ไหมครับ วิธีใส่ก็ง่ายมากครับทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยเอาคอมที่เป็น Windows เนี่ยเปิดเครื่องขึ้นมา แล้วเข้าไปที่เว็บ อาร์ เค Gaming Store ฮะ search หา driver ของ RK-S98 ครับ แล้วก็เชื่อมต่อคีย์บอร์ดตัวนี้กับคอมของคุณด้วยสาย ยู เอส บี ครับ แล้วพอติดตั้ง driver ของ RK-S98 ตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย คุณจะสามารถควบคุมคีย์บอร์ดตัวนี้ผ่านคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยครับ โดยสามารถ insert GIF ผ่านโปรแกรมตัวนี้ได้ครับ แล้วคุณก็จะสามารถใส่ GIF ลงไปที่คีย์บอร์ดของคุณได้ผ่านโปรแกรมตัวนี้นั่นเองครับ ซึ่งสรุปแล้วเนี่ยผมมองว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันและการใช้งานที่ครบครันมากๆเลยนะครับ ผมยังแอบตกใจเลยนะครับที่ขายในราคาแค่นี้เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดใครกำลังหา Mechanical Keyboard ที่เป็นในขนาด Full Size เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเอา RK-S98 ตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณครับ เพราะว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะฮะทั้งสวยเสียงเพราะฟังก์ชันเยอะแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆครับ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดใครสนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้ description ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอไปก่อนนะฮะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ลืมให้ทุกคนฟังเสียงครับว่าเสียงของเจ้า Dial เนี่ยก็เพราะมากๆเหมือนกันครับ นี่ลองฟัง